อ่าเดี๋ยวให้น้องกินอาหาร ให้ดูนะคะเนาะก็ให้ทานเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็รอกันเลยนะคะ ทั้งสี่ตัวเนาะตัวผู้สองแล้วก็ตัวเมียสองอ่ะ นะคะ ก็อาหารแช่น้ำร้อนให้นิ่มห้านาทีนะคะ ใส่น้ำร้อนนิดนึงนะคะเนาะพอให้นิ่มนิดนึงแล้วให้เขาทานเนาะน้องจะทานสองมื้อนะคะ เช้าเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ กินอาหารอย่างเดียวนะคะ ขนมหมาไม่กินนมไม่กินเนาะกินแต่อาหารอย่างเดียวเลยนะคะเนาะก็อายุสามเดือนก็ถึงให้ทานอย่างอื่นได้นะคะเนาะจะเปลี่ยนยี่ห้อหรืออะไรก็ขอสามเดือนขึ้นไปเนาะ นะคะ น้องก็กินง่ายค่ะเลี้ยงง่ายนะคะ เนาะกินเก่งทุกตัวเลย อืมนะคะ กินสองมื้อนะคะเนาะแค่นี้เองนมไม่กินเนาะขนมหมาไม่กินนะคะ ตัวบึกๆเลยนะคะอ่ะขอดูหน้านิดนึงนะคะ ก็น้องตัวนี้จะเป็นเป็น เชือกสีฟ้านะคะ สีฟ้านี่จะเป็นน้องตัวผู้นะคะ ตัวนี้อ่ะดูจิเชือกชมพูนะคะกำลังอร่อย เชือกชมพูตัวเมียนะคะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวดูจิน้องตัวนี้ เชือกแดงนะคะ อ่าเชือกแดงเป็นน้องตัวเมียนะคะแล้วก็ อ่าเชือกน้ำเงินนะคะ ตัวหนักมากนะคะเดี๋ยวอุ้มไม่ถนัดแต่ถ้าตัวอย่างนี้อย่าลูกอ่าอ่ายังไม่ยอมละ นี่นะคะ น้ำเงินอ่ะอ่าโอเค <laughs> นะคะโอเคก็น้ำเงินเป็นตัวผู้นะคะเขาไม่ยอมนะหิวกินเก่งค่ะกินเก่ง กินเก่งสุดๆโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูอีกทีนะคะเดี๋ยวปล่อยเขาทานไปเนาะก็ปล่อยลุยเลยนะคะเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ